มาค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า
มันไม่เอามันไม่เอา
มันเดินแล้วมันถอยว่ะ
มันบอกไม่เอา มาเยอะ อย่าลุมดิ
เอาตีดิตีดิ
บอกแน่จริงอย่าลุมดิวะ
ยังได้กระเป๋า
ค่อยๆถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวมันมาเป็นฝูง
แยกแยกแยกอ่ะเดี๋ยวผมดูข้างหลังให้ไปเข้าเลย
ถอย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 ให้มันเข้าอย่าเพิ่งเข้าถอยให้มันไกลออกมาเดี๋ยวมันมาเป็นฝูงลากมา
เข้าเลยเข้าเลย
อ้าวแบ่ง
อ่ะช่วยดิช่วยกันดิช่วยกันดิแบ่งดิเข้ามาสองอ่ะแบ่งเลยบ่ายสามโมงแล้วสงสัยคืนนี้เราต้องแคมป์ที่นี่นะฮะเขาเรียกอะไรนะห้างสรรพสินค้า
ไปออกขวาไป
ผมเป็นชาวร็อก
ต้องไปบวก
อ่าเดี๋ยวเคลียร์รอบๆห้างก่อนแล้วกัน
ซี่โครงนี่
อ่ะ
อนาคตลุงเลย
อะไรนะผอมใช่ไหม
<laughs>
<laughs> มีแต่ตายมีแต่ตายก็ตายเพราะว่าไอ้นี่ตายเพราะซอมบี้กัดโอ้โหเอ้ยเจอกุญแจ
อย่าสตาร์ทอย่าสตาร์ทรถเล่นเด้อ
มีประแจรถ
รถ เฮ้ยเข้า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 ซ้ายเข้า
สามตัวสามตัวไกด์ไกด์
เดี๋ยวผม
อ่ะเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ช่วยหน่อย
ผมซูดน้ำอยู่
เฟิร์นถอยมาเฟิร์นถอยมาก่อนเฟิร์นถอยมาก่อน
แบ่งมาแบ่งมา
เฟิร์นถอยมาถอยมา
ตีไงให้โดนสอง
โอ้โหยังไงวะเนี่ย
เอ้ยโดนโดน
ไอ้
โดนอะไรโดนกัดใครโดนกัด
โดนโดนไม่โดนไม่โดนเสื้อขาด
ใครโดน
กีตาร์จะพังแล้ว เฮ้ย ยังไม่พังนี่หว่าเดี๋ยวดีได้เป็นเพลงหนึ่งเพลง ตำรวจยิงเราโหด
เดี๋ยวตำรวจยิงเราตายนะถ้าไม่ไปช่วย
เออ ก็ดูเด็เจ๊แกเล่นลุยปีมาคนเดียว
อ่า
<laughs> ไอ้สี่ตัวนั่นแหละระวังให้ดีไอ้สี่ตัวนั้น
ไกด์ไกด์ไกด์เอามาใส่ไว้หลังรถตู้เอามาใส่ไว้หลังรถตู้ตู้เลย
ไกด์ไกด์ไกด์มาช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้มาตัวนึง
น้ำมันมาเฮ้ยมีไม่น้ำมัน
เอ้ยทำไมมา มาหาผม
ขอให้ขอให้มีกุญแจขอให้มีกุญแจขอให้มีกุญแจ
เอ้ย เออ ตีให้มันโดนสักทีสิวะ
ล็อก ใครตาย
ผมเองผมตาย
ชาวร็อก
ตายป่ะโดนกัดเหรออา
ไม่โดน่ มีดผม
ผมจะทุบกระจกนะช่วยดูให้ผมหน่อยนะคันนี้
สวัสดีครับ
แป๊บนึงครับผมตีกับซอมบี้อยู่
อ่ะเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นไปเช็คศพ
แต่คันนี้มีน้ำมันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะว่าจะกลับขอขอคนหนึ่งไปกับผม
เดี๋ยวก่อนดิ เราเราเอาของก่อนไหมให้มันเงียบๆก่อนจะได้ขนของ
นะ ไม่จริงๆเราต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อน
ที่จอดลองไปดูไหม
ใช่มีมีมีอยู่กลุ่มหนึ่งไป
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น
เผื่อไอ้แก๊งนี้จะมีกุญแจ เช็คระยะ
เคลียร์กับไกด์กัน
เช็คระยะโอเคมาแล้วหนึ่งตัว
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
คืนนี้คืนนี้เราต้องเราต้องแคมป์ที่นี่ก่อนเฮ้ยมาอยู่หลายตัวอ่าเคลียร์ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะผมจะเข้ากับไกด์ฝั่งนี้ไกด์ไหวไหม
ไหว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  เอ้ย เกือบไม่ เช็ค
ไหวไหมไหวไหมเออมีดมีดอะช่วยได้เยอะมีดอะไวนะเดียวตาย
เช็คร่างกาย นะลงลงลองล้วงรถดู
อ่าได้ฮะแต่ว่ารถแท็กซี่คันนั้นนะมีมีน้ำมันอยู่
ล้วงรถ
<laughs> ล้วงรถล้วงรถ
<laughs>
พูดซะ พูดซะผมไปไม่ถูกเลยล้วงรถ
ไม่มีกุญแจ
อ้าว ชิบหายแล้วมันเปลี่ยนเหยื่อ
มีเครื่องสูบลมประแจกากบาทพัดโอเคแท็กซี่คันนี้ก็
เฮ้ย เกือบไป
ไหวไหมไหวไหม
แตก
มาหาลุงตัวนึง มาหาลุงตัวนึงหลังรถ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย มันเมินอ่ะมัน
ผลักผลักไป
มันเมินลุงได้ไงวะ
เออมันเดินเมินเลยว่ะ ไม้ซุงสามเชือกโอ้โหคันกระบะคันนี้ได้ร้อยยี่สิบสามกิโล
มีกุญแจไหม นั่งได้สองคนคันเนี้ย
ไม่มีไม่มีครับไม่มีแต่ว่ามีน้ำมันอยู่
มาอีกสาม
มาอีกมา มาสี่
มันมายังไงวะ
สาม สามสาม
ไม่มันเดินมาไงมันเดินมาจากนู้นไง
อ๋อ กระจกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันมีเสียงกระจกมา
อย่านะกีตาร์ฉันนะ
ไหมไหวไหม
เออ
ผมฟาดทีได้สองคน
อ่าเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปเอาของที่รถอะ ได้ไหมอะหรือไม่ก็กลับไปเอารถอะ
มันมีมีดทำครัว
เดี๋ยวผมทิ้งของก่อน ผมพังแล้ว
มาตรงนี้มันมีเหรอ
แล้วลุงไปไหนแล้ววะ
เยอะปะ เอาเอาข้างหน้านี้ก่อนก็ได้ตรงนั้นฝูงใหญ่ เฮ้ย
เฮ้ยลุง
เสียงปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงปืนกล
ชิบหายละ
ความซวยมาเยือนแล้วลุง
เสียบกุญแจมาให้ <coughs> โอเคอ่าคอยดูคนนึงนะหลังหลังที่มันจะตามมามันจะมีมันจะมีซอมบี้ตามมาเปล่า
กำลังจะไปตาย
เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวผมเอาน้ำมันไปไปไล่เติมมาก่อนเดี๋ยวเราจะเอารถตู้กลับหนึ่งคัน แล้วก็เมื่อกี้มันมีรถคันไหนบ้างนะ มีรถตู้ใช่ไหม รถตู้ที่มีกุญแจ
จะให้ไปตายใช่ไหม
ใช
<laughs>
่
ใส่เสื้อผ้าก่อน
เดี๋ยวผมฝากตัวละครไว้กับลุงไว้แป๊บนึงไว้ป่ะเนี่ย
ไป
ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามามาหน้าห้างกันมาหน้าห้างมาหน้าห้างอ่า
เฟิร์นยังยืนอยู่นู่น
อ่าผมขอคนหนึ่งไปกับผมหน่อยแล้วก็สองคนเข้าสองคนเข้าห้างไปก่อนสองคนเข้าห้างไปเคลียร์ก่อนเดี๋ยวผมขอขอมาดูรอบๆตรงนี้ก่อนขอเคลียร์ภายนอกก่อนอ่ามีสองตัวตรงนี้
เลย
ปิดไฟฉายก่อน เอาเหอะ เอาให้เต็มที่
อันล็อก
มันมาแล้วนะ หนึ่งตัว ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม
ไม่มา จะเคลียร์มุมฝั่งนู้นไหม
เย่
โอ้มีกล่องเครื่องมือ
พนักงานพนักงานเดินมา
แม่แรงเจียมโอเคเดี๋ยวค่อยมาเอา อันนี้มีแม่แรงอยู่ ต้องการอยู่พอดี
คุณเอาไง
อ่ะขอขอเคลียร์ขอเคลียร์ด้านหลังก่อนมา ตอนนั้นปล่อยมาตอนนั้นตอนนั้นปล่อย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 มีมีอยู่ในตัวมีอยู่อยู่นี่มีอยู่นี่สองตัว
ถุงไม่เอาใช่ปะ
สามตัวมีมีในกลุ่มตรงผมเยอะนะ
ถอยถอยถอยค่อยๆตีดีกว่ามั้ง
เราจะตีไปนะไหวไหม
ของเน่าหมดแล้ว หาที่เปิดสวิตช์ไฟห้องเก็บของไม่เจอ
มันจะอยู่ตรงกำแพงครับ ไม่งั้นต้องให้ไกด์ให้ไกด์ไปส่อง
ไม่
นะ
ไกด์ไกด์มาดูหน่อยไอ้
ไปฉายให้
แป๊บนึงแป๊บนึงผม
ฝั่งตู้แช่
ผมขอ ล้างยาล้างผ้าฆ่าเชื้อแป๊บนึง เดี๋ยวประตูไหนมันตีแก
เนี่ยมันตีหมดทุกประตูเลย นี่ไกด์ไกด์บ้านนี้ไกด์เจอปะเราเราน่าจะเจอกันเนี่ยเนี่ยบานหน้านี้แหละ
อ๋อ ไม่เดิน
เปิดประตู
พูดเหมือนง่าย โอ้แก้ผ้าด้วย
อืม <laughs> ลุงซอมบี้แก้ผ้า
โอ้ เป็นซอมบี้แก้ผ้าแล้วมาเรียกผมนี่คืออะไร
ได้ ทำมาไปขายซื้อนะได้
ผมน่ะเหนื่อยใจ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงรอด้วยสิเดี๋ยวก็มืดมองไม่เห็นอีก
เนี่ยเราสวิตช์ไฟอยู่นี่
ผมใส่ผ้ากันเปื้อนมาทำงานเลยเนี่ย
แป้งทาโก้เนี่ยคุณ
อย่าลืมถุงดำนะฮะ
ถุงดำอยู่กับผมหลายแผ่นแล้วหลายผืนแล้ว
เอาแค่ถุงดำขนาดใหญ่ใช่ปะขึ้นไปเคลียร์ชั้นสองกัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อะไร
ว้ายกดผิด
ขึ้นก็ได้ไกด์ถ้าไกด์ไม่อยากขึ้นละไกด์
ตู้ตู้แล้วเหรอ
ไม่ขวานขวานมันพังแป๊บนึงเฮ้ยสำนักงานดีไหม
โอ้บะหมี่แห้งเราเอาบะหมี่แห้งไปไหม
ลุงบะหมี่แห้งลุงก็นอนพักก็ได้
บะหมี่
บะหมี่แห้ง <chuckles>
ผมได้ยินเสียงซอมบี้เดินมาแล้วข้างนอกมันเป็นหมอกด้วยนี่นึกถึงเรื่องไอ้หมอกมรณะอะไรนั่นเลย
ไกด์ไกด์ เดอะมิดเหรอ
The Mist The Mist
<laughs>
ไปเลย เข้าไปกินน้ำเอา
อันนี้กระบะหลังนี่มันเต็มแล้วไม่ใช่
ไกด์ขับรถได้ไหม
ถ้ามันไม่แหลกอะนะ
ถ้ามันไม่แหลกมันก็มีบ้างนิดหน่อยแหละนะใครไม่มา
ลุงอยู่ที่รถเนี่ย
เราอยู่ในรถตู้
แล้วไกด์ไกด์ต้องขับรถกลับไปอ่ะไม่งั้นไกด์กับเฟิร์นนั่งไปคันคันด้วยกันก็ได้แล้วขับตามตูดมาแต่อย่าชิดมากเกินไปนะเพราะว่าเดี๋ยวเบรกไม่ทัน
<coughs>
ไงก็ตามที่ไกด์เลี้ยวซ้ายแสดงว่าเลยนะมันจะมีแยกเลี้ยวมันจะมีแยกตรงไปแล้วขวา
ตรงไปแล้วขวาโอเค
อ่าพยายามชิดขวาไว้จะมีแยกอยู่แล้วตรงนั้นคือร้านพิซซ่าที่เราเคยไปกัน
อ่าอ่า ผมเลี้ยวขวาแล้วนะ
อ่าถ้าเลี้ยวขวาไปไปจอดรอหน้าพิซซ่าอยู่ตรงนั้นแหละ
อุ้ยเชี่ย มีเสาไฟก็ไม่บอก <laughs> มึงยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย <coughs> ผมจอดนานไม่ได้นะลุง
ไปไปขับมาเลย
อ่าเดี๋ยวผมกำลังมาแล้ว เจอถึงร้านพิซซ่ายังค่อยๆขับชะลอไปเรื่อย
ผมอยู่ตรงเสาไฟอะ เลยร้านพิซซ่ามันแล้วแหละ
โอเคผมกำลังตามไป
อยู่กับใครคะเนี่ย
เฟิร์นอยู่คันไหนอะ
อ๋ออยู่กับไกด์
ไม่รู้ <laughs> ผมขับ เอ้ยลุงรีบมาดีกว่าซอมบี้ตามตูดผมมาละ
อ่าผมอ่าตรงไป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  แยกแยกที่สอง
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย แยกที่สองเลี้ยวซ้าย
โอเค แยกสองเลี้ยวซ้าย
เป็นสี่แยกนะมันจะเจอสามแยกก่อนมันจะเจอสามแยกแล้วก็ค่อยสี่แยก
อ่า
สี่แยกเลี้ยวซ้าย
สี่แยกเลี้ยวซ้าย ผมว่าผมกลับทางถูกแล้วแหละ
อ่างั้นตรงเลย ตรงตรงยาวๆเลยถ้าอย่างนั้นตรงยาวเลย
เพราะหมอกลงจัดผมก็มองไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ไม่เห็นนะใช่ไหมไม่เห็นแล้วแหลกเลยพอแหลกก็เรียบร้อยเลยครับ
อุ้ยเฮียจะพังเอา ทำไมซอมบี้เยอะจังวะ
ไม่ มันอ๋อมันสปอนไปเรื่อยแหละเอ้ยโอ้โหเกือบ
ลุงแค่เกือบเมื่อกี้ผมชนไปเลยผมว่าผมถึงโค้งอะไรแล้วก็ไม่รู้อะ
ถึงโค้งเหรอ อ่า แป๊บหนึ่งนะ
เชี่ยแล้วว่ะ
ตรงไปเรื่อยไกด์ตรงไปเรื่อยกัน
รถดับ รถดับ
รถดับอ่ะ สตาร์ทให้ติดสตาร์ทให้ติด
มีแววจะไม่ติดแล้วแหละ
อ่าซอมบี้มีเยอะไหม
เยอะมาก
น่าจะข้างหน้าเราเนี่ยแหละหัวโค้ง
โอเค ตาติดแล้วเว้ยแล้วก็ดับอีกแล้วเว้ย
เฮ้ย
เปิดใจคอไม่ดี
<laughs> น่า ไม่ทันตายหรอก ถ้าคิดว่าจะตายรีบวิ่งได้เลย <laughs>
เดี๋ยวสักเที่ยงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆหมอกก็หายแล้ว
ผมไม่อยากรอเที่ยงบ่ายอ่ะผมอยากจะสตาร์ทรถได้ติด
เนี่ยข้างหน้าเราเปล่านะคุณผมว่าไกด์อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
ใช่นี่ไง
น่ะคันนั้นไง
เออเนี่ย
เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไป
คุณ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 ล่อคุณล่อซอมให้ไกด์
เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวา
คุณล่อซอมให้ไกด์ก่อน
ไม่ต้องบีบแต่ลุงมันได้ทีละกระเตื้องไม่เป็นไร หรือจะฝากให้เฟิร์นไปกับลุงดีวะ
น้ำมันพอปะ
อ๋อน้ำมันเชียร์แล้วไปช่วย
มีอีกอย่าง
ถอยถอยถอย
เขาอ่ะ
มีอีกอย่าง
ช่วยเขาอาจจะตายเอา
ถอย
ให้เฟิร์นวิ่งไปก่อน
ถอยไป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 คุณไป
<laughs> เฟิร์นวิ่งไป
เหยียบที่สุดเหยียบเร็วที่สุดไอ้เหี้ยโคตรลุ้นเหยียบเร็วที่สุด
เฟิร์นวิ่งไป เฟิร์นวิ่ง
เหยียบเร็วที่สุด
ไปไปไป
บอกหายแล้วบอกหายแล้วเห็นทางแล้วไปเร็ว
ไป
อย่าดับลูกอย่าเหยียบ
เฮ้ย
เร็วกว่านี้ได้ไหม
เราอยู่บนพื้นหญ้าไงมันเลยไปช้า
ใช่ใช่ใช่อย่าขวางนะอย่าถ้าขวางคือรถหยุดเลยนะถ้าขวางคือรถหยุดเลยนะ อย่านะอย่านะลูกอย่าอย่าอย่าไป
ไปไปได้ได้อยู่ได้อยู่จะถึงถนนแล้ว
ไป ไปเร็ว ไปเร็ว
จะถึงถนนแล้ว
เร็วเร็ว เร็ว
อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> เฟิร์นแม่งดักทาง
ผมตายครับ
ตายแล้วเจอเจอซอมบี้เฟิร์นด้วย
คุณ คุณ
กระเป๋าผม
ไป
ชี
เต็มเลยครับ
ไป ไป คุณไป
เอาไงดีวะ
ทำไรคือรถดับเหรอ
ลุง ใช่รถพังไปแล้วรถดับไปแล้ว
เอาผมบีบแต่ล่อละ
ไกลอยู่ไหน
ผมว่า ลุยป่ามาแล้ว
บนถนนอยู่ว่าอยู่บนถนนเปล่า
ไม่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 
มามามา
เนี่ย
มา
มามา
ไกลไกลไกล
มามามาเร็วมา
เบา เบา
มาเร็ววิ่งมาเร็ว
เบา
วิ่งมาวิ่งมา เฟิร์นอ่ะ
เฟิร์นตายแล้ว
<coughs> เฟิร์นตายแล้วเฟิร์นโดน
เอาทำไมเฟิร์นตายอ่ะ
เฟิร์นเจ็บ
ผมเลือดออกครับ เราต้องรีบ
เนี่ย
อะไรเนี่ยคืออะไร
ลงรถไม่ได้
ของเน่าวางไว้นอกบ้าน ไปหลังบ้าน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 
ใส่ตู้ไหนอะตู้เย็นอะ
ไม่ใช่ตู้กลางอะ ตู้กลางเอาไว้ใส่อาหารกิน
ไม่ไม่วางเผื่อพื้นไว้เดี๋ยวมีคนจะจัดได้ ไม่เป็นไร
จะใช้งานเฟิร์นอย่างนั้นเลยนะ
เหมือนเฟิร์นเป็นครัวแล้วแม่ครัวแล้วไงเฟิร์นเป็นแม่ครัวแล้ว
ลุงขอตู้เย็นเพิ่มหน่อยสิ
นี่ไงมันต้องไปเอาที่อื่นแล้วกะเฟิร์นมันที่นี่ไม่มีไม่มีตู้เย็นแล้ว
อย่าขึ้นคำว่าไกลเจอขึ้น
ต้องไปต้องไปต้องเข้าเมืองแล้ว
<laughs> อย่าขึ้นคำว่าไกด์เชียวนะไกด์บอก
เออ
ทำไมอะ
ผมไม่ได้ทำอะไร <laughs> ผมไม่ได้สั่งอะไรลุง
หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไกด์ไปเอาไอ้นี่กันไป ตู้เย็น
ผมเอาแรงจากไหนผมตัวแค่นี้
ต้องเอารถไปไง